บ้านเดี่ยวแนวคิดชีวิตเมือง Urban Home ใหม่บนทำเลรังสิต โดดเด่นด้วยดีไซน์ Boutique Modern Minimal คุ้มค่าด้วยวัสดุคุณภาพดี และเป็นส่วนตัวเพียง 96 ยูนิตเท่านั้น โครงการบ้านเดี่ยวโครงการแรกที่พัฒนาโดย The Urban Property ค่ะ วันนี้กิฟและ HOMENAYOO พาทุกคนมากันที่โครงการ CIVILAI รังสิต-คลอง 3 จาก The Urban Property ค่ะสำหรับทำเลที่ตั้งของโครงการนี้นะคะ จะอยู่บนถนนรังสิตนครนายกค่ะ โดยตัวโครงการจะอยู่บนถนนเลียบคลอง 3 หรือถนนโยธาธิการคูคตคลองหลวงนั่นเองนะคะ เข้ามาจากถนนรังสิตนครนายกประมาณ 2.1 กิโลเมตร ตัวโครงการจะอยู่ทางขวามือค่ะสำหรับทำเลของโครงการนี้สามารถวิ่งเข้าออกตัวเมืองได้สะดวกมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้ดอนเมืองโทเวย์หรือทางด่วนเลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออก นอกจากนั้นยังสามารถเลือกใช้รถไฟฟ้าได้ถึง 2 สายด้วยกัน คือรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีใกล้บ้านคือสถานีรังสิตและรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีใกล้บ้านคือ BTS คูคตนั่นเอง ห่างจากโครงการประมาณ 9-10 กิโลเมตรค่ะ นอกจากนั้นตัวทำเลของโครงการนี้ยังใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลตัสรังสิต Market Village Home Pro หรือถ้าใครจะเดินช้อปปิ้งก็สามารถไปที่ห้างใหญ่ใกล้บ้านได้เลยนั่นก็คือ Future Park รังสิตและเมเจอร์รังสิตนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นตัวทำเลยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนหลายแห่งด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนบีคอนแย้มสะอาดรังสิต โรงเรียนโชคชัยรังสิต หรือมหาวิทยาลัยอย่างมหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยรังสิต และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ นอกจากนั้นยังอยู่ในระยะอุ่นใจใกล้โรงพยาบาลอย่างโรงพยาบาลบางปะกอกรังสิตและโรงพยาบาลเปาโลรังสิตด้วยนะคะสำหรับตัวโครงการนี้เป็นโครงการบ้านเดี่ยว 2 ชั้นออกแบบมาในสไตล์ Boutique Modern Minimal จะมีความเรียบเท่ค่ะ โดยตัวโครงการตั้งอยู่บนที่ดินประมาณ 21 ไร่ และที่นี่มีเพียงแค่ 96 ยูนิตเท่านั้นเองนะคะ ตัวบ้านที่นี่จะเน้นพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านขนาด 240 ตารางเมตร บนที่ดินบ้านเริ่มต้น 56.7 ตารางวา ฟังก์ชันบ้านอยู่ที่ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ โดยบ้านทุกหลังจะมาพร้อมกับพื้นที่ห้องครัวไทย ห้องซักรีด นอกจากนั้นยังมีระบบรักษาความปลอดภัยให้กับตัวบ้านไม่ว่าจะเป็นสัญญาณกันขโมย กล้อง CCTV และที่สำคัญในห้องครัวเนี่ยเขาจะมีเคาน์เตอร์ครัวมาให้ด้วย นอกจากนั้นในโครงการเองยังมีพื้นที่ส่วนกลางครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาคารคลับเฮาส์ที่จัดฟังก์ชันหลักๆมาให้ใช้งานครบ มีพื้นที่สวนหย่อมและมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง คัดกรองลูกบ้านด้วยตัว Smart Gate จดจำป้ายทะเบียน ในราคาเริ่มต้น 7.59 ล้านบาทค่ะ บรรยากาศภายในโครงการจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามคลิปเข้าไปดูกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูด้านในโครงการ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe HOMENAYOO Channel ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน HOMENAYOO ค่ะ ตัว main gate ของโครงการเนี่ยเขาจะมีระยะเซตเข้ามาจากถนนสาธารณะประมาณ 50 เมตรนะคะ ก็เป็นระยะให้รถชะลอในการเข้าออกตัวโครงการได้ดีค่ะ ซึ่งตัว main gate ของโครงการนี้จะดีไซน์ในสไตล์ที่เรียกว่า futuristic นะคะ ด้านบนจะเป็นเหมือน mass สีขาวก้อนใหญ่ๆ ส่วนด้านล่างก็จะรองรับด้วยเสาทรง slim ทำให้ได้เอฟเฟกต์เหมือนเรามี mass สีขาวใหญ่ๆลอยอยู่ด้านบนเลยค่ะ ส่วนการรักษาความปลอดภัยนะคะเขาจะใช้เป็นรั้วไฟฟ้าอัตโนมัติสำหรับช่องทางเข้า จะแยกช่องลูกบ้านกับช่อง visitor มีการคัดกรองด้วยตัวระบบ smart gate จดจำป้ายทะเบียนไว้แล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นลูกบ้านก็สามารถขับผ่านเข้าออกโครงการได้สะดวกเลยค่ะ ส่วน visitor จะต้องแลกบัตรก่อนเข้าโครงการ นอกจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่รปภคอยรักษาความปลอดภัยให้ตลอด 24 ชั่วโมง และมีการติดตั้งกล้อง CCTV ไว้ให้ทั้งที่หน้าโครงการและภายในโครงการรวมทั้งหมด 16 จุดค่ะ พอเราผ่าน main gate เข้ามาเราเจอกับพื้นที่ของ Facility หลักของโครงการเลยค่ะคุณผู้ชมนั่นคือตัวอาคาร Clubhouse นั่นเอง ตรงนี้จะเป็นส่วนเดียวกันกับพื้นที่ของตัว main gate นะคะพอเราเข้ามาโซนแรกที่เราเจอจะเป็นตัวสระว่ายน้ำซึ่งที่นี่ใช้เป็นสระระบบน้ำเกลือ มีการแยกสระเด็กไว้ให้เรียบร้อย พื้นที่รวมทั้งสระจะอยู่ที่ประมาณ 15 คูณ 4 เมตรค่ะ ตัวสระจะเป็นสระแบบ outdoor นะคะพื้นที่ริมสระมี pool terrace กว้างๆและลง sunbed ไว้ให้ พร้อมกับมีห้องน้ำแยกห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงไว้ให้ใช้งานค่ะ ฟังก์ชันบนชั้น 2 ของอาคาร Clubhouse เราขึ้นมาปุ๊บจะเจอกับห้อง Co-working Space ขนาดใหญ่ ดีไซน์ออกมาเป็นสไตล์ Modern Minimal นะคะ feel แบบเรียบเท่ เหมือนเราได้มานั่งคาเฟ่ดีๆ สักที่หนึ่งเลยค่ะ ซึ่งการออกแบบเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชม Gravity Court นะคะ ซึ่งเขาจะมีการเว้าตัวอาคารเข้ามา ให้เป็นเหมือนกับตัว pocket ที่เขามีการปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ด้านนอกด้วย ให้ความร่มรื่นกับด้านในตัวอาคาร และด้านข้างก็มีการทำที่นั่งแบบอัฒจันทร์ไว้ให้ เป็นการไล่ step แบบนี้ ใครอยากจะมานั่งพักผ่อนคนเดียวเอาแล็ปท็อปมานั่งทำงานตรงนี้ก็ได้ นั่งดื่มกาแฟก็ได้ หรือจะนั่งในจุดที่เขาจัดไว้ให้ก็ได้ค่ะ นอกจากนั้นเขายังมีการเพิ่มช่องแสงขนาดใหญ่ เพื่อให้เราสามารถมองเห็นบรรยากาศด้านในโครงการได้อีกด้วยนะคะ เชื่อมต่อจาก Co-working Space เข้ามาด้านในโซนนี้เป็นโซน Active ค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นห้องฟิตเนสนั่นเองนะคะ จะได้ความโปร่งโล่งเหมือนกัน มีการจัดอุปกรณ์มาให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นการ cardio หรือใครอยากจะ weight training ตรงนี้ก็มีไว้ให้ เราออกกำลังกายตรงนี้เสร็จก็สามารถไปนั่งพักผ่อนใน Co-working Space ได้เลยค่ะ สำหรับบ้านของโครงการนี้ในปัจจุบันจะมีแบบเดียวเท่านั้นค่ะ คือแบบบ้าน Space ขนาดบ้าน 240 ตารางเมตร บนที่ดินบ้านเริ่มต้น 56.7 ตารางวา ฟังก์ชันบ้านอยู่ที่ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถค่ะ โดยการดีไซน์ตัวบ้านของโครงการนี้จะเป็นสไตล์ Boutique Modern Minimal เน้นความเรียบเท่นะคะ ซึ่งถ้าเรามองด้านนอกของตัวบ้านเนี่ยจะดูเป็นบ้านทรงสูง ที่มีการลดเหลี่ยมมุมของตัวบ้านด้วยผนังโค้งทำให้บ้านดูแปลกตา และมีการดีไซน์ตัว Balcony Space บริเวณกลางบ้านนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นการดีไซน์ที่เหมือนกับลิงก์มาจากตัวอาคาร Clubhouse ค่ะ เป็นการเพิ่มความเป็นธรรมชาติเข้าไปด้านในตัวบ้าน ตรงนี้จะช่วยให้ตัวบ้านมีความโปร่งสบาย และระบายอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สำหรับตัวบ้านของโครงการนี้นะคะ หน้าบ้านมาตรฐานเนี่ยเขาจะมีการติดตั้งเป็นรั้วไฟฟ้าอัตโนมัติมาให้ พร้อมกับติดตั้งกล่องอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งสามารถรับตัวพัสดุและจดหมายได้ นอกจากนั้นก็จะมีกริ่งหน้าบ้าน พร้อมกับมีการซ่อนช่องสำหรับทิ้งขยะและเก็บขยะไว้ที่บริเวณรั้วบ้าน เป็นการบริหารพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ และในปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชมทางโครงการเขาก็เปิดขายบ้านเฟสแรก เป็นเฟสที่อยู่ติดกับถนนเมนของโครงการที่มีความกว้างถึง 11 เมตร นอกจากนั้นยังเป็นบ้านเฟสเดียวนะคะที่เขาจะได้หน้าบ้านแบบไม่มีตัวสายไฟมารบกวนหน้าบ้านเลย เนื่องจากเขาจะใช้เป็นระบบสายไฟลงดินนะคะ เดินจากตัวเสาไฟที่อยู่ฝั่งตรงข้ามมาด้านในตัวบ้านค่ะ สำหรับโครงสร้างหลักของตัวบ้านที่นี่จะใช้เป็นระบบ Precast ค่ะ บ้านทุกหลังเขาจะมีการเดินระบบไว้ให้นะคะ รองรับการติดตั้งตัวโซลาร์เซลล์บนหลังคา แล้วก็ในบริเวณที่จอดรถเนี่ยก็สามารถติดตั้งตัว EV Charger เพิ่มเองได้ด้วยค่ะสำหรับพื้นที่ด้านในที่จอดรถตรงนี้นะคะ จะสามารถรองรับได้ทั้งหมด 3 คันด้วยกัน โครงสร้างในร่มจะใช้เป็นโครงสร้างเดียวกับตัวบ้าน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลในเรื่องของการทรุดตัว ส่วนโซนที่เป็น slope ด้านนอกจะเป็นแบบต่อจอยนะคะ และจะเป็นโครงสร้าง slab on ground ค่ะ สำหรับด้านในที่จอดรถตรงนี้นอกจากที่เขาจะ provide จุดติดตั้ง EV Charger ไว้ให้แล้ว เขายังมีห้องเก็บของไว้ให้ด้วย ซึ่งตัวนี้เราสามารถเก็บพวกอุปกรณ์ทำสวน อุปกรณ์ล้างรถต่างๆได้ค่ะ ส่วนทางเข้าหลักของตัวบ้านอยู่ทางฝั่งนี้ค่ะ ซึ่งเขาจะมีการดีไซน์ออกมาเป็นเฉลียงกว้างๆค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้เขาจะเน้นในเรื่องของความเป็นส่วนตัวนะคะของผู้อยู่อาศัย เพราะฉะนั้นตัวบานประตูที่เขาเลือกใช้จึงเลือกใช้เป็นบานทึบแบบนี้ โดยจะมีการเลือกใช้เป็นวัสดุคุณภาพสูงยี่ห้อทอสเทม ทั้งประตูและหน้าต่างทุกบานในบ้านจะใช้เป็นยี่ห้อเดียวกันหมดเลยค่ะ พอเราเข้ามาด้านในตัวบ้านค่ะคุณผู้ชมพื้นที่โซนแรกคือโถงต้อนรับเป็นโถง foyer ค่ะ ซึ่งการดีไซน์พื้นที่ของตัวโซนนี้นะคะเขาจะมีการลดระดับพื้นจากโซน living ด้านใน เพื่อเป็นการแบ่งสัดส่วนให้ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้น ซึ่งพื้นที่ในโถงตรงนี้นะคะเป็นเหมือนโถงที่เราไว้นั่งใส่รองเท้าหรือถอดรองเท้าก่อนออกจากบ้านนั่นเองค่ะ โดยพื้นที่ตรงนี้เราสามารถทำเป็นตู้เก็บรองเท้าขนาดใหญ่ได้นะคะ หรืออาจจะทำเป็นชั้นวางของต่างๆ เพื่อเก็บของก่อนจะเข้าไปด้านในตัวบ้านก็ได้ โดยเราจะเห็นว่าทางโครงการเนี่ยเขาจะมีการใส่ช่องแสงขนาดใหญ่มาให้ตั้งแต่พื้นที่บริเวณนี้เลยค่ะ การดีไซน์ตัวบ้านของที่นี่นะคะคุณผู้ชมถ้าเรามองจากหน้าบ้านเนี่ยเราจะรู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นบ้านที่มีความเป็นโมเดิร์นและมีความเป็นส่วนตัวสูงด้วยผนังหน้าบ้านจะไม่ค่อยมีช่องเปิดให้เราเห็นคนที่อยู่อาศัยด้านในตัวบ้านเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตัวบ้านเนี่ยเขาเน้นความเป็นส่วนตัวก็จริงค่ะคุณผู้ชม แต่พอเราเข้ามาด้านในเนี่ยเราเจอกับ space ที่มีความเปิดโล่งมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่การดีไซน์โถงแบบ Open Plan และมีการระเบิด space ให้ดูกว้างขึ้นไปอีกด้วยโถงแบบ Double Volume ที่มีความสูงถึง 6.3 เมตร บวกกับช่องแสงขนาดใหญ่นะคะที่ทางโครงการเขามีการดีไซน์มาให้เต็มพื้นที่ทำให้พื้นที่บริเวณนี้มีความโปร่งสบาย และเราสามารถที่จะจัดพื้นที่ให้มีความ cozy เกิดความ contrast ระหว่างสไตล์ที่มีความโมเดิร์นและด้านในที่มีความโปร่งสบายน่าอยู่นั่นเองค่ะ สำหรับการจัดฟังก์ชันของพื้นที่ในโซนนี้นะคะเป็นพื้นที่ Open Plan ที่เราสามารถจัดฟังก์ชันให้เป็นโซน Living Area ขนาดใหญ่แบบนี้ สามารถรองรับการใช้งาน 6-8 ที่นั่งได้เลยค่ะ และมีพื้นที่ข้างกันนะคะที่เราสามารถทำเป็นห้องทานอาหารรองรับ 6-8 ที่นั่งได้พอเรามองเห็นภาพแบบนี้ค่ะ เราสามารถเห็นการใช้งานของครอบครัวที่มานั่ง gathering กันเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ได้เลย บางส่วนอาจจะนั่งในโซนของ Living และบางส่วนอาจจะนั่งทานข้าวอยู่บริเวณนี้นะคะ เป็นการใช้เวลาร่วมกันในครอบครัวได้เป็นอย่างดีค่ะ ก่อนที่จะไปโซนอื่นๆนี่ขอพูดสเปคที่เขาให้มาที่ชั้น1นะคะคุณผู้ชมตัวพื้นเนี่ยเขาจะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตลายหินอ่อน และได้ระบบรักษาความปลอดภัยด้วยการติดตั้งสัญญาณการขโมย Magnetic Sensor ไว้ให้ที่ชั้น1นะคะและมีกล้อง CCTV ติดตั้งไว้ให้ 2 ตัวด้วยกัน ตัวแรกอยู่ที่บริเวณที่จอดรถนะคะจะเป็นระบบที่ตรวจจับความเคลื่อนไหว และด้านในตัวบ้านจะมีอีก 1 ตัวที่เป็นระบบ Face Recognize ค่ะ ซึ่งทั้ง 2 ตัวสามารถใช้งานผ่าน Mobile Application ได้ถือว่าสะดวกเลยทีเดียวค่ะ เชื่อมต่อจากพื้นที่โซน living area เข้ามาค่ะคุณผู้ชมพื้นที่ในโซนนี้จะเป็นส่วนของห้องครัวนะคะ ซึ่งเราสามารถทำเป็น pantry เชื่อมต่อกับโซน living ได้เลย ก็จะได้ open space ที่เชื่อมต่อกันเข้ามา แต่ในบ้านมาตรฐานเนี่ยเขาจะมีการกั้นเป็นห้องครัวแบบเป็นสัดส่วน โดยจะใช้เป็นชุดประตูบานกระจกนะคะ พร้อมกับมีกระจกเข้ามุมด้วย เพื่อกันไม่ให้กลิ่นอาหารในครัวเนี่ยออกไปรบกวนในโซนของ living แต่ยังได้ความโปร่งสบายที่เชื่อมต่อถึงกันอยู่ค่ะ โดยภายในห้องครัวในทางโครงการเขาจะมีการติดตั้งเป็นเคาน์เตอร์ครัว top หินพร้อมซิงค์ล้างจานมาให้ แต่จะเป็นแบบมาตรฐานนะคะ ไม่ได้มีหน้าบานติดตั้งมาให้ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเอาหน้าบานแบบที่เราชอบมาติดตั้งเพิ่มเองได้เลยค่ะ และติดกับพื้นที่ห้องครัวนะคะ เชื่อมออกไปด้านหลังเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของห้องซักล้าง หรือว่าโซนห้องซักรีดนั่นเอง โดยทางโครงการเขาจะมีการติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวมาให้ด้วยค่ะ เป็นพื้นที่ที่กำลังเป็นสัดส่วนที่พอดีตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์คนเมืองค่ะ เชื่อมต่อกับพื้นที่ห้องครัวตรงนี้นะคะ พามาดูติดกันเป็นส่วนของห้องน้ำค่ะ ซึ่งตัวห้องน้ำเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาให้สามารถรองรับการใช้งานของผู้สูงอายุได้ด้วย โดยตัวพื้นที่เป็น step free หรือว่าเป็นพื้น seamless นะคะ จะไม่มีการลดระดับเลย ให้ผู้สูงอายุสามารถใช้งานได้ง่าย และภายในของตัวห้องน้ำเองนะคะ ก็จะมีการติดตั้งสุขภัณฑ์มาให้ครบเลย โดยหลักๆจะใช้เป็นของ Mogen และ American Standard ได้ทั้งตัวอ่างล้างมือ โถสุขภัณฑ์แบบ Dual Flush และกระจกเงาขนาดใหญ่ โซนอาบน้ำนะคะเขาจะมีม้านั่งมาให้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีการเตรียมระบบรองรับเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้แล้วเรียบร้อย และมีหน้าต่างบานกระทุ้งกระจกฝ้านะคะสำหรับระบายอากาศภายในตัวห้องน้ำค่ะ ติดกับพื้นที่โซนของห้องน้ำนะคะคุณผู้ชมจะเป็นห้องอเนกประสงค์แล้วก็บริเวณหน้าห้องเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ของห้องเก็บของมาให้ด้วย ตรงนี้เราจะสามารถเก็บของจากโซน living เข้าออกได้สะดวกค่ะ โดยจะใช้เป็นพื้นที่ใต้บันได โดยจริงๆแล้วพื้นที่ใต้บันไดนะคะในห้องที่เราเห็นเนี่ยเขาจะมีการแบ่งสัดส่วนสามารถเก็บได้จากด้านในห้องตรงนี้ และบางส่วนเราก็สามารถเก็บได้จากส่วนของโรงจอดรถด้านนอกค่ะ สำหรับตัวห้องอเนกประสงค์ตรงนี้นะคะ หรือว่าเป็น Versatile Space ค่ะ ห้องนี้เขาจัดมาให้รองรับการใช้งานของผู้สูงอายุนะคะคุณผู้ชม ด้านในตัวห้องเราสามารถวางเตียงขนาดประมาณ 3.5 ฟุต พร้อมกับชุดตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งได้กำลังดีเลย จุดเด่นของตัวห้องเนี่ยคือเขาจะมีช่องแสงทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะ ให้เราสามารถเปิดระบายอากาศได้แบบเต็มที่ แล้วก็ช่วยห้องมีความโปร่งสบายด้วย และสำหรับใครที่ไม่ใช้เป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุก็ยังปรับเป็นฟังก์ชันอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงาน ห้องสำหรับสต็อกสินค้านะคะ หรือจะเป็นห้องพักผ่อนเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ สำหรับตัวบันไดเนี่ยจะใช้เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะคุณผู้ชม และตัวลูกนอนจะปิดผิวด้วยไม้สำเร็จ พอเราขึ้นมาบนชั้น 2 ตัวพื้นจะเปลี่ยนเป็น SPC ลายไม้จะปูแบบลายก้างปลาค่ะสำหรับ space โซนแรกเราขึ้นมาจะเจอกับโถงอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งตรงนี้มีมุมที่อยากให้คุณผู้ชมดูเป็นตัวบริเวณ Balcony Space นะคะที่เขาเจาะช่องแสงมาให้การใช้งานด้านในสามารถเชื่อมต่อกับธรรมชาติด้านนอกตัวบ้านได้ และมีความเป็นส่วนตัวด้วย ส่วนจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือพื้นที่โถงบนชั้น 2 เนี่ยเขาจะเชื่อมต่อกับโถง Double Volume ด้านล่างนะคะทำให้เราได้ความโปร่งสบายทั้งจากบนชั้น 2 และจากด้านล่างเลย ซึ่ง space ตรงนี้เราสามารถใช้งานได้หลากหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่พักผ่อน พื้นที่สำหรับชงกาแฟนะคะหรือใครอยากจะทำเป็นมุมนั่งทำงานก็ดีเลยค่ะ เพราะว่ามุมนี้เราสามารถมองเห็นวิวสวยๆทั้งจากพื้นที่ชั้นล่าง แล้วก็พื้นที่สวนข้างบ้านของเราได้ด้วยค่ะ ที่พาทุกคนเข้ามาดูห้องนอนห้องแรกนะคะคือห้อง Master Bedroom นั่นเองสำหรับห้องนี้จุดเด่นคือเขาได้ฝ้าเพดานมาสูงถึง 3.5 เมตร และยังเป็นตัวห้องที่ Connect กับ Balcony Space ด้วยนะคะซึ่งจะได้ความโปร่งสบายจาก 3 มุมด้วยกัน พื้นที่มุมแรกพอเราเข้ามาก็จะเห็นเลยนะคะว่าได้ช่องแสงขนาดใหญ่ ด้านนอกเราก็สามารถใช้เป็นพื้นที่พักผ่อน หรือจะปลูกต้นไม้ใหญ่ๆนะคะแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้กิ๊มองว่าได้ความร่มรื่นมากเลยทีเดียวค่ะ ส่วนการจัดฟังก์ชันนะคะพื้นที่โซนแรกเราสามารถทำเป็นมุม walk-in closet ได้ติดตั้งเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้นะคะแล้วก็ด้านในสุดเนี่ยเราก็สามารถทำเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้ แต่ตัว sizing เนี่ยเราสามารถปรับเองได้เลย เพราะว่าในบ้านมาตรฐานเขาจะเป็นพื้นที่ห้องโล่งๆให้ค่ะ ติดกับพื้นที่โซน walk-in closet ก็คือห้องน้ำในตัวของ Master Bedroom นั่นเองนะคะ ซึ่งภายในก็จะมีการแยกฟังก์ชันโซนแห้งโซนเปียกมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ และถ้าเราสังเกตนะคะ ห้องน้ำของตัวบ้านเนี่ยเขาจะมีการเลือกตัวกระเบื้องให้มีความพรีเมียมสวยงามในทุกห้อง สุขภัณฑ์สำหรับห้องน้ำ Master Bedroom ก็จะให้มีการ up spec ขึ้นมานะคะ โถสุขภัณฑ์เป็นแบบกึ่งอัตโนมัติ ได้อ่างล้างมือไซส์ใหญ่ขึ้น ได้ตัวฉากกั้นอาบน้ำเท่ๆแบบนี้นะคะ และที่สำคัญห้องน้ำของ Master Bedroom จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ได้ประโยชน์จาก Balcony Space อย่างที่เราเห็นด้านหลังตรงนี้ ได้หน้าต่างบานใหญ่เลยนะคะ ที่เราสามารถเห็นวิวของตัว Balcony ที่เราปลูกต้นไม้ได้ และยังสามารถเปิดระบายอากาศในห้องน้ำได้ดีด้วยค่ะ เข้ามาด้านในโซนพักผ่อนของตัว Master Bedroom ค่ะ จะเห็นว่ามี Space ที่กว้างมากๆ เราสามารถจัดวางเตียงขนาด King Size หรือเป็นเตียงขนาด Custom Size ก็ได้ค่ะคุณผู้ชม และมีพื้นที่ข้างเตียง ให้เราทำเป็นพื้นที่มุมพักผ่อนส่วนตัววางเก้าอี้นวดได้ หรือว่าจะวางเป็นชุดโซฟานั่งพักผ่อนก็ได้เลยนะคะ จุดเด่นของตัวห้องเนี่ยคือเขาจะได้ช่องแสงขนาดใหญ่ทำให้ด้านในตัวห้องมีความโปร่งสบาย และยังสามารถออกไปใช้งานในส่วนของ Balcony Space ได้ด้วยค่ะ บนชั้น2เนี่ยเขาจะมีห้องนอนทั้งหมด 3 ห้องนะคะ มี Master Bedroom แล้วก็มีห้องนอนรองอีก 2 ห้องค่ะ ซึ่งตัวห้องนอนรองทั้ง 2 ห้องเนี่ยเขาจะจัดขนาดมาใกล้เคียงกันเลยนะคะ ที่พามาดูห้องแรก ห้องนี้เขาจะมีความพิเศษตรงที่ตัวห้องจะได้หน้าต่างถึง 3 ด้านด้วยกัน จะได้ทั้งจากฝั่งหลังบ้านข้างบ้าน แล้วก็จากตัวของโถง Double Volume ค่ะทำให้ตัวห้องมีความโปร่งสบายมากเลยทีเดียว ส่วนพื้นที่ด้านในนะคะ เราสามารถจัดวางเตียงขนาด Queen Size ได้ พร้อมกับพื้นที่สำหรับวางโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะทำการบ้านต่างๆนะคะ มีมุมสำหรับ Walk-in Closet ขนาดย่อมๆ และมีห้องน้ำในตัวค่ะ และห้องนอนรองห้องที่ 2 ค่ะคุณผู้ชมสำหรับห้องนี้จะมีขนาดย่อมลงมานิดหน่อยนะคะ ถ้าใครไม่ใช้เป็นห้องนอน ก็สามารถปรับเป็นห้องทำงานขนาดใหญ่ได้เลย หรือจะใช้เป็นห้องพักผ่อนอื่นๆก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวก็สามารถจัดห้องนี้ให้เป็นเพทโซนได้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะจัดเป็นห้องนอนขนาดในห้องก็เหมาะจะวางเตียงขนาดประมาณ 3.5 ฟุตพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์มาตรฐาน โดยตัวห้องเขาจะมาพร้อมห้องน้ำในตัวค่ะ ที่มีการแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ สำหรับตัวโครงการ CIVILAI รังสิต-คลอง 3 นะคะคุณผู้ชมเป็นโครงการที่เหมาะกับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของงานดีไซน์ มองหาบ้านเดี่ยวที่มีสไตล์ไม่ซ้ำใครในโซนรังสิตและเป็นบ้านที่มีฟังก์ชันที่คนเมืองก็จะคุ้นเคยกันดี เน้นพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านแบบเต็มอิ่มค่ะ ซึ่งทำเลที่ตั้งของโครงการเนี่ยเหมาะทั้งคนที่เดิมอาศัยอยู่ในโซนนี้อยู่แล้ว อยากจะแยกครอบครัวออกมาซื้อบ้านในทำเลที่ใกล้บ้านเดิม หรือคนที่มองหาซื้อบ้านที่ใกล้กับโรงเรียน Beacon House และยังเหมาะกับคนที่ทำงานในเมืองโซนกรุงเทพตอนเหนือเดินทางด้วยเส้นวิภาวดี และดอนเมืองโทเวเป็นหลักค่ะ และนอกจากนั้นยังเหมาะกับคนที่เน้นในเรื่องของความเป็นส่วนตัวเพราะที่โครงการนี้เขามีแค่ 96 ยูนิตเท่านั้น ในขณะเดียวกันมีพื้นที่ส่วนกลางหลักๆ มาให้ใช้งานครบเลยค่ะ โดยจะเน้นเป็นพื้นที่ออกกำลังกายและพื้นที่สำหรับการนั่งทำงาน ส่วนจุดเด่นจริงๆที่มองว่าเด่นมากๆสำหรับตัวโครงการนี้คือการดีไซน์ของตัวบ้าน ที่เขาดีไซน์ออกมาเป็นบ้านเดี่ยว ดีไซน์แปลกตา เรียกว่าเป็นโครงการแรกๆในย่านรังสิตเลยค่ะ ที่มีดีไซน์ออกมาในสไตล์แบบนี้นะคะ นอกจากนั้นฟังก์ชันด้านในตัวบ้านยังสามารถรองรับได้ตั้งแต่คนที่เพิ่งเริ่มต้นครอบครัวไปจนถึงครอบครัวขนาดกลาง และยังสามารถรองรับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุได้อีกด้วย และยังได้ในเรื่องของความคุ้มค่าด้วยตัวประตูและหน้าต่างเนี่ยเขาใช้ของทอสเทมนะคะเป็นของคุณภาพดี ได้ห้องครัวไทยแยกมีพื้นที่ห้องซักรีดที่มาพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัว และยังได้ระบบรักษาความปลอดภัยภายในตัวบ้านมาครบครันอีกด้วยค่ะ สำหรับราคาเริ่มต้นของโครงการนี้นะคะจะอยู่ที่ 7.59 ล้านบาท ค่าส่วนกลางอยู่ที่ 50 บาทต่อตารางวาต่อเดือน และถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้ก็สามารถเข้ามาชมบ้านตัวอย่างได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ หรือถ้าใครที่ต้องการโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลสามารถโทรไปได้ที่เบอร์ 0836224144 และนั่นคือทั้งหมดของโครงการ CIVILAI รังสิต-คลอง 3 ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปรีวิวนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe HOMENAYOO Channel ไว้ด้วย หรือถ้าใครที่ต้องการอ่านรีวิวแบบละเอียดเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ HOMENAYOO.com และ Facebook Fanpage HOMENAYOO.fc นอกจากนั้นยังสามารถ search ช่อง HOMENAYOO ได้ในแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะสำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ